คุณผู้ชมคะวันนี้หนูแดงธเนศองค์จันตะของเรานะคะหนึ่งเดียวของนักชกไทยที่ยังเหลืออยู่ก็ฝึกซ้อมอย่างขมักเขม้นค่ะชนะอีกเพียงนัดเดียวเท่านั้นหนูแดงก็จะได้ตั๋วไปโอลิมปิกที่บราซิลค่ะ โดยในวันนี้เวลาประมาณ 16:45 น.ตามเวลาประเทศไทยหนูแดงธเนศองค์จันตะนักชกจากจังหวัดลำพูนวัย 24 ปีจะขึ้นชกรอบก่อนรองชนะเลิศพบคาคูเองอามาจากมองโกเลียทั้งคู่ยังไม่เคยชกกันมาก่อนนะคะและดูจากฟอร์มของธเนศตั้งแต่รอบแรกที่ผ่านมานั้นดีวันดีคืนความมั่นใจพกมาเต็มเปี่ยมและเจ้าตัวเองก็ตั้งใจแน่วแน่ว่าจะเอาตั๋วโอลิมปิกกลับประเทศไทยให้ได้ค่ะ
ไม่ซีเรียสอะไรครับ ต่อยฟรีๆ แล้วก็ ดูคลิปวิดีโอ ที่เขาต่อยแล้วครับ มองโกเลียก็ไม่มีปัญหาอะไรครับ แล้วก็น้ำหนักก็พอดีครับ ตอนนี้ เกิน 1000%ครับ ตอนนี้มาถึงณจุดนี้นะ ก็ทำให้เต็มที่ครับ ไม่ทำให้ผิดหวังครับ ช่วยส่งและเชียร์ นักมวยสากลสมัครเล่นทีมชาติไทยนะครับ ผมสิบเอกธเนศองค์จันตานะครับ ต่อยในรุ่น 52 นะครับ ขอบคุณครับ
ซึ่งถ้าวันนี้ธเนศชนะก็จะได้ตั๋วไปโอลิมปิกที่บราซิลเป็นใบที่ 5 ของนักชกไทยทันทีนะคะซึ่ง 4 คนที่ได้ไปแล้วก็มีวุฒิชัยมาสุขฉัตรชัยบุตรดีสายลมอาดีและเปี่ยมวิไลเล่าเปี่ยมแต่ถ้าธเนศแพ้ก็ต้องลุ้นให้คู่ชกซึ่งก็คือมองโกเลียคนนี้ค่ะคว้าแชมป์ในรายการนี้ถึงจะมีสิทธิ์ได้ตั๋วโอลิมปิก Manit Phoomphaiboon ถ่ายภาพอลิสาวิเศษสิงห์รายงานจากเมืองบากูประเทศอาเซอร์ไบจานค่ะ